ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้จะมารีวิวจัดส่งเกียร์นิสสันคาร์บอนนะฮะมีรุ่นมีสโลว์ในตัวนะครับผมจัดชุดพร้อมชนบิ๊กเอ็มได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดบึงกาฬนะฮะผมพี่สุรศักดิ์นะครับขออนุญาตปิดชื่อที่อยู่ไปนิดนึงนะฮะเนื่องจากเป็นความลับของลูกค้านะครับผมก็พี่สุรศักดิ์นะฮะเสี่ยใหญ่จากบึงกาฬนะครับคุยแค่5นาทีก็สั่งปิดเลยนะครับโอนเงินให้เลยนะฮะไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแยะนะครับผมก็พี่แกเชื่อใจผมนะครับดูคลิปที่ผมลงขายหลายๆตัวแล้วครับพอดีพี่แกจะสั่งตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับพอดีที่ผมลงขาย เกียร์รุ่นนี้ปุ๊บแต่ว่าไม่ทันนะฮะพอดีมีเสี่ยอีกคนนึงจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะสั่งไปซะก่อนนะครับพี่แกก็เลยแบบว่านะของมาเมื่อไหร่รีบบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวรีบโอนไปให้ครับผมก็ รอประมาณ 3-4 วันนะครับพี่แกก็บอกรอได้นะครับอยากได้นะครับเชื่อใจผมนะครับอยากซื้อกับผมนะฮะก็ขอขอบคุณมากครับที่ไว้ใจกันนะครับพอของมาปุ๊บแจ้งแกไปแค่5 นาทีแกก็โอนเงินให้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ที่อุดหนุนนะฮะขอขอบคุณที่เชื่อใจกันนะครับผมยังไม่ไปซื้อคนอื่นนะครับผมก็เราจัดสวยๆนะฮะพี่แกบอกให้จัดสวยๆเดิมๆแห้งๆไปเลยนะครับผมไม่มีเยิ้มนะครับนี่ฮะลูกนี้สวยเลยนะครับกิ๊บๆเลยนะฮะถ้าพี่ดูอยู่นะฮะลูกนี้แบบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะสวยกิ๊บเลยของเพิ่งมาลงนะฮะยังไม่พอ2 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะฮะพี่ก็จัดการสอยไปซะแล้วนะฮะคนอื่นก็เดี๋ยวต้องรอคิวนิดนึงนะฮะเกียร์รุ่นนี้ขายดีมากนะครับมาแป๊บเดียวก็ขายแป๊บเดียวก็ขายนะครับผมนะฮะ มันมาเดิมๆสวยๆกิ๊บๆอย่างนี้อยู่ไม่นานนะครับผมส่วนมากนะฮะก็สำหรับลูกนี้ก็พี่แกจะสั่งไปติดบิ๊กเอ็มนะครับแล้วก็ใส่ปั่นดั้มนะฮะแล้วก็ใส่คันเกียร์ตรงนะครับผมก็จัดเป็นชุดไปให้อย่างนี้เลยเป็นหัวหมูพร้อมชนบิ๊กเอ็มใส่คันเกียร์ตรงใส่เกียร์ฝากปั่นดั้มแล้วก็มียอยครบชุดพร้อมติดตั้งไปถึงก็สามารถใส่ชนบิ๊กเอ็มได้เลยนะครับผมยกชุดไปเลยนะฮะของจัดไปแท้ๆครบๆสวยๆพร้อมใช้งานนะครับผมนะฮะ หากท่านใดอยากได้อย่างนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ก็ 0817303512 นะครับนะฮะตามเบอร์โทรที่ติดไว้ที่ข้างเกียร์นะครับนี่ฮะ ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะครับผมเราไม่ไปเอาของคนอื่นมาถ่ายทำอย่างแน่นอนนะฮะของลูกชิ้นที่เรารีวิวเราลงขายนะครับเป็นของจากทางร้านนะฮะร้านเราส่งจริงส่งชัวร์นะครับผมหลายๆท่านที่ดูคลิปแล้วก็เคยสั่งกับผมไปแล้วครับคงจะรู้ดีนะฮะผมลงคลิปแป๊บเดียวบางท่านก็สั่งปิดไปแล้วนะครับนะฮะก็ขอขอบคุณมากที่ไว้ใจกันนะฮะก็หากท่านใดจะคุยจะแชทจะโทรไงก็ให้ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะแชทเข้ามาพูดมาคุยกันในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือว่าท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook ก็ add ไลน์มาคุยกันได้ครับ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0817303512 นะฮะเลือกเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของผมลงไปนะครับเพิ่มจากเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นอัตโนมัตินะฮะแชทมาพูดมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับค่อยตัดสินใจซื้อได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมหวังว่าจะได้รับใช้ทุกๆท่านนะฮะขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ